สวัสดีครับ ก็มาอยู่เกม Roblox Map Dark Diver นะครับ ผมท็อปช็อตแห่ง Channel G ทู G Gaming TV ก็จะพามาดูอัปเดตใหม่เวอร์ชัน ศูนย์จุดสี่จุดห้า นะครับ เออไม่ใช่ ศูนย์จุดสี่ห้า นะครับว่ามีอะไรบ้าง คลิปนี้ผมจะเน้นไปทางเกาะใหม่นะครับ Endive นะครับ เป็นเกาะกิจกรรม Major Order นะครับ ซึ่งจบไปแล้วครับ <laughs> อัพเห็นว่าอัพเมื่อคืนวันพุธนะครับ แล้วก็จบไปซะละผมเล่นไม่ทันนะครับ กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมพลังมิตรภาพนะครับ คือจะนับแต้มคนที่ยึดธงนะครับ แล้วก็เอาแต้มนั้นมารวมกันนะครับ ครบ หนึ่งพัน ตู้สุ่มเกาะก็จะปลดล็อกเกาะ Endive นะครับ ตอนนี้ก็ได้ปลดล็อกไปแล้วครับ โอ้โหมองไปมองมาเหมือนกันดั้มสีทอง วิธีหาเกาะกิจกรรมนะครับ ตอนนี้ปลดล็อกแล้วนะ น้องๆก็มาสุ่มที่ตู้ชุดเกาะได้เลยนะครับ อ่า แล้วที่เพิ่มมาใหม่นะก็คือ การสุ่ม สิบ ครั้งนะครับ โอ้โหถูกใจผมมาก ไม่ต้องกดทีละครั้งละ อยู่นานไป แล้วบางทีการกดทีละครั้งมันก็เหมือนว่ามันจะออกออกยากอะ่ะ แต่คราวนี้เมื่อเราสุ่ม สิบ ครั้ง โอกาสที่จะออกบ่อยค่อนข้างมีสูงนะครับ แล้วก็แบบบางทีออกมาทีสามอันสองอัน หรือสองชุดนะมีสูงเลย อ่ะ เดี๋ยวไปดูกันครับ ตอนที่ผมสุ่มนะ นี่เห็นไหม <laughs> เห็นไหมดูบีดไรดิ ได้มาหนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้โหห้าชุดอุ้ยเห็นไหมครับ นี่แหละ ถ้าใครอยากสุ่มชุดก่อนนะครับ ก็ให้น้องดองแต้มไว้เยอะๆนะ อ่า แล้วชุดก่อนนี้นะครับ ก็จะบวกเลือด แล้วก็บวก damage ระเบิดนะครับ เห็นไหมเริ่มแรกนะครับเลเวลหนึ่งก็จะบวก สามจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่เห็นไหมโอ้ยเนี่ยสำหรับใครที่ไม่ได้กลับมาเล่นนะครับ ถ้าจะสุ่มชุดเกราะเขาปรับใหม่นะครับ ให้ถูกใจวัยรุ่นหัวร้อนครับ วัยรุ่นวัยรุ่นสายรีบอ่ะ จะได้แบบกดทีละสิบนะครับ แต่ข้อเสียนะครับ แต้มพอยจะใช้เยอะมากนะครับอ่าส่วนมากเท่าไหร่น้องไม่คำนวณนะครับ <laughs> เห็นไหมโอ้ยดูอีลิทดาร์กได้ดิ <laughs> เอ้ยนี่ครับเนี่ย เอ็นได้ครับตอนก็เลเวลสี่ละนี่เห็นไหมวิธีอัปเกรดชุดเกราะผมก็อัพแบบนี้แหละ น้องๆที่เพิ่งเข้ามาเล่นใหม่นะครับ การอัปเกรดชุดเกราะก็แบบนี้นะครับ นี่คราวนี้ก็จะสะดวกมากขึ้นเลย เพราะว่ามีกดครั้งเดียวปุ๊บสิบชุดออกมาทันทีครับเห็นไหมดริฟไดสี่ชุดสมมติน้องเป็นบวกศูนย์นะครับ มันก็จะล่อไปถึงเลเวลสี่เลยนะ อ่าเห็นไหมผมได้ถึงสองก็สิบเรียบร้อยเลยเลเวลสิบครับ เมื่อเลเวลสิบครับก็ไปดูเลยครับเห็นไหม เลือดบวก ร้อยเปอร์เซ็นต์ บวก damage ระเบิดนะครับ สามสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับมา ต่อไปเดี๋ยวผมก็จะมารีวิวชุดเกราะนี้ครับแบบใช้งานจริงเลยแล้ว skill Active หรือ Ability นะครับก็คือการเรียกป้อมปืนสุดเท่มาป้องกันเราครับตอนนี้ผมก็เจอคนจีนนะครับผมก็พิมพ์ว่าชงฉิงชงช้างช้างฉิงชงช้างช้างโจโฉเชงช้างช้างชง แซวเขาเล่นครับผมจะพิมพ์ว่า Spanish or English นะครับพิมพ์แบบย่อๆนะ เนื่องจากว่าไลฟ์ครั้งล่าสุดนะครับล่าสุดน่าจะไม่ใช่อาทิตย์ที่แล้วสิอาทิตย์ที่แล้วผมไม่ว่านะครับอาทิตย์นู้นน้องมาพิมพ์แซวผมนะครับผมก็ไม่รู้เรื่องรู้ราวครับเอ๊ะมันคืออะไรคราวนี้ผมก็รู้เรื่องแล้วครับ เขาไม่ขยับครับ แต่เนื่องจากผมจะทำคลิปนะครับผมก็ขยับดีกว่าครับ <laughs> อ่ามาต่อนะครับคราวนี้ก็จะไปลุยเลยว่า เกาะ Endive ที่เลเวลสิบมันโหดไหมครับแล้วก็ มี skill อะไรบ้าง มา โอ้โห กันดั้มซัดๆมันกันดั้มชัดเจนเลยดูครับ เอ้ยมีโดรนด้วยนี่โดรนนะครับ อยู่บนหัวเรา ระยะการยิงของเขานี่ผมว่ามันจะ ค่อนข้าง ใกล้นิดนึงนะครับ แล้วเวลาที่โดรนจะไปโจมตีครับเขาจะต้องบินไปถึงระยะโจมตีเขาก่อนเขาถึงจะโจมตีให้ครับจากที่ผมลองเล่นมาหนึ่งครั้งนะครับ <laughs> เยอะมาก นี่เห็นไหมนี่เขาระยะโจมตีเขาแล้วครับบินไปละบินไปละบินไปบินไปนอนหลบไปก่อนโอ้ยจบแล้วต่อไปผมก็จะเรียกป้อมปืน มาใช้นะครับดูนะครับดูระยะ cooldown ของเขา ก็จะประมาณหกหารร้อยยี่หกสองเอ้ยไม่ใช่ สองนาทีหรือสามนาทีเหรอเอ้ยสองนาทีดิเออนี่ร้อยยี่สิบวิครับนี่เห็นไหมโอ้โหแล้วดูระยะการทำการของเขานะครับว่าขนาดไหนนะครับตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับดูระยะปืนเขาครับโอ้โหยิงถึงกรุงเทพ โอ้ เปรียบเทียบเปรียบเทียบโคตรไกลแต่ damage เบาหน่อยนะ จะให้มันแรง จะให้มันแรงมันก็อาวุธหลักไม่ต้องใช้ละ ก็แบบโอ้โหถือว่าใช้ได้เลยอย่างนี้ถ้าลงเป็นทีมนะครับผมว่าในระดับ Elite Elite เขาเรียกว่า Elite ไหมพวกดาวสี่ดาวครับระดับ Elite น้องน่าจะลงกับเพื่อนได้โอกาสผ่านก็ค่อนข้างที่จะมีสูงนะครับอ่าเห็นไหม แล้วก็เพิ่ม damage ระเบิดนะผมก็ลองปาดูซิมันจะตายไหมปรากฏว่าหนอนมันก็หลบไปอีกทางหนึ่งครับ อู้ตู้ mission complete เฉย โดนโดนโดน ไอ้ระเบิดเขาเรียกอะไรนะระเบิดอันนี้น่าจะต่อใช่ไหม ระยะระยะระเบิดของนี้มันกว้างพอสมควรนะครับแต่ด้วยที่แบบ skill มันอลังการแล้วแบบว่าคูไม่ใช่ cooldown ครับ emotion มันนานนานนะแต่ความเท่สิบกว่าโลครับมันก็เลยทำให้แบบ ค่อนข้างที่จะต้องเล็งดีๆนะครับ ดู cooldown การ ระเบิดของมันด้วย คิดอยู่ครับไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะต่อไปผมก็มาทดสอบมอนนะครับคอยดูนะครับเรียกมาละ ดูครับโอ้โหลงมาจากยานครับอันแบบนี้ครับ มันสั่งผ่านรีโมทหรือ Wi-Fi หรือเปล่าเนี่ยหรือบลูทูธ <laughs> เห็นไหมเห็นไหมดูดูโอ้ยโคตรไกล ไกลเวอร์เวอร์ไม่ต้องทำอะไรละ เป็นชุดเกราะที่แบบว่าสาย chill สายแบบ ที่แบบเล่นแนว เอฟ พี เอส เวียนหัวนะครับผมแนะนำชุดเกราะนี่เลยครับเหมาะกับน้องมากน้องไม่อยากแบบโอ้พี่เวียนหัวผมเล่นแนว เอฟ พี เอส หรือแนวบุคคลที่สามไม่มันหรือ ไม่ยังไงล่ะเหนื่อยน้องก็เอาชุดเกราะที่ไม่ใช้เลยน้องไม่ต้องทำอะไรครับตั้งป้อมอย่างเดียวครับแต่ก็ยิงช่วยเพื่อนหน่อยนะไม่ต้องแบบไปหมุนควงสว่านหรือกระโดดอะไรมากนะครับถ้าน้องเวียนหัวน้องใช้ชุดเกราะนี้แหละเหมาะกับน้องสุดแล้วแล้วก็ช่วยยิงนิดๆหน่อยๆแค่นั้นครับ ปืนนี้ผมว่าปืนที่แบบ ใช้กับชุดเกราะนี้นะความคิดเห็นส่วนตัวครับผมว่าปืนสไนน่าจะเหมาะนะยิงทีละนัดไกลๆนะครับนี่ เออคราวนี้ก็มาทดสอบกับบอสนะครับบอสจากที่ผมลองทดสอบ เรียกมาสองครั้งนะครับ damage ก็จะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ เพราะว่าบอสมันเลือดเยอะนะครับ เนี่ยเห็นไหม นี่ขนาดชุดเกราะผมเลเวลสิบครับแต่ด้วยที่ ระยะของป้อมมันโคตรไกล มากๆทำให้น้องแบบนี่ชิลเลยครับแบบผมเนี่ย ผมก็ ไม่ยิงนะครับผมจะดู damage แล้วก็ดูระยะการยิงของมันโอ้โหสบายครับแล้วก็ยืนอยู่ป้อมเนี่ยครับเท่ๆนี่เห็นไหมโชว์ความเท่ครับ โชว์ชุดเกราะกันดั้มนี่แหละ <laughs> แล้วไอ้โดรนของผมนี่มันก็ไม่ทำงานเลยอ่ะบินตามแล้วระยะถึงไหม ไม่ถึงกลับหากลับหาเจ้าของครับ ส่วนป้อมปืนใหญ่นะครับก็จะตามยิงบอสไปเรื่อยๆนะครับไม่ว่าบอสจะอยู่ไกลขนาดไหนกระโดดข้ามหัวหรือมุดดินมันตามยิงหมดครับโอ้โห ถือว่าถูกใจผมนะ มีคนช่วยทำ damage ให้เราเอาหาย เมื่อมันหายนะครับไม่ต้องตกใจน้องรอ cooldown มาก่อนเมื่อ cooldown มาน้องก็กดเรียกมาเลยครับไหมตอนนี้บอสก็ใกล้ตายนะครับนี่กด X ละ แล้วก็รอสักนิดนึงนะครับ ยานแม่กำลังส่งมานะครับปูมอุ้ยยิงเข้าไปเออเอ้ยตายตายตายโอ้โหเรียบร้อยครับ นี่แหละครับสำหรับปืนใหญ่ที่มาพร้อมกับเกราะ Endive ครับเกราะกิจกรรม จากกิจกรรมเขามีชื่อว่า Major Order นะครับโอ้โห ถ้าน้องอยากได้เกราะนี้นะครับน้องก็ไปสุ่มที่ตู้สุ่มชุดเกราะนะครับ นี่แหละครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเกราะ Endive นะครับสรุปอีกที่เกราะนี้จะมี skill เรียกปืนใหญ่มาช่วยเราโจมตีนะครับแล้วก็มีโดรนติดตามตัวคอยช่วยทำ damage นะครับ นี่แหละครับ เกราะกิจกรรม Endive จาก Major Order นะครับก็ต้องขอขอบคุณน้องๆและก็ผู้เล่นชาวต่างประเทศนะครับที่ช่วยลุยกันให้ครบ หนึ่งพัน แต้มนะครับทำให้ผมแบบ เมี่ยงไม่ได้เล่นเลยครับเข้ามาปุ๊บเอาครบ หนึ่งพัน ได้แล้วผมก็ไปสุ่มชุดเกราะทันทีนะครับขอบคุณทุกคนเลยครับที่ร่วมกิจกรรมนี้นะครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ